ถ้อยคำหนุนใจวันนี้ ขอพระองค์สอนลูกให้สามารถอธิษฐานให้แก่ผู้ที่ทำร้ายลูกได้ มาฟังถ้อยคำของพระเจ้ากันก่อน แล้วเราจะอธิษฐานร่วมกัน บางครั้งเวลาที่เรามองไปในโลกนี้ เห็นความไม่ยุติธรรม เห็นการโกหก เห็นการเอารัดเอาเปรียบ เราอาจจะเกิดความเดือดดาลขึ้น อยากเอาตัวเราเข้าไปแก้ปัญหา เพราะมันไม่ถูกต้อง แต่ความจริงแล้วพระเจ้าไม่ต้องการให้เรายื่นมือเข้าไปแก้ไขในทุกเหตุการณ์ที่ผิด หรือไม่ถูกต้อง พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าสิ่งทั้งปวง พระองค์มีความสามารถที่จะหยุดปัญหาหรือเปลี่ยนผันปัญหานั้นๆได้ ถ้าพระองค์ต้องการที่จะทำ พระองค์เห็นทั้งหมดในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไม่ยุติธรรม พระองค์เห็นการกระทำที่โหดร้ายและพระองค์จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นเองเมื่อถึงเวลาอันสมควรตามแผนการของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ขอต่อเราทั้งหลายคืออย่าแบกความโกรธหรือการแก้แค้นไว้ในใจ แต่ขอให้ใช้พระคุณและการให้อภัยเป็นพื้นฐาน โดยระลึกถึงพระคุณเดียวกันที่พระเยซูคริสต์ได้ประทานให้กับเราทุกคน ทั้งที่เราทั้งหลายไม่ได้คู่ควรเลยให้เราระลึกถึงความกรุณาเดียวกันที่พระองค์ให้กับเราตลอดมาในทุกๆวัน ไม่มีวันไหนเว้นเลย ในหนังสือโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบเก้าได้กล่าวไว้ว่า ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า อย่าทำการแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้แล้ว แต่พระเจ้าจะทรงลงพระอาชญา เพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรา เราเองจะตอบสนอง ในข้อความนี้พระองค์ไม่ได้บอกให้เราเมินเฉย ตัดความรู้สึกเจ็บปวด หรือเสแสร้งแกล้งทำว่าไม่เป็นไร พระองค์ไม่ได้บอกให้เราเพิกเฉยกับความจริง หรือปฏิเสธความไม่ยุติธรรม แต่ข้อความนี้ที่พระองค์ตรัสไว้ให้เราก็เพื่อช่วยให้เราปลดปล่อย ความรู้สึกหนักๆเหล่านั้นออกไปความหนักของการต้องแบกความโกรธ ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความไม่พอใจ ความไม่ยุติธรรม ความต้องการแก้แค้น พระองค์ต้องการให้เราหยุดอยู่นิ่งๆ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ต้องโต้ตอบ และวางใจในพระองค์ วางใจในพระองค์ พระเจ้าของเรารู้และเห็นทุกอย่าง พระองค์รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เรารู้สึก แต่พระองค์มีแผนการที่จะจัดการกับสิ่งนั้นๆเองแต่การที่พระองค์อนุญาตให้เรารู้สึกถึงความโกรธนั้น อารมณ์ของการต้องการแก้แค้นนั้น ก็เพราะพระองค์กำลังเรียกเรา ให้มองเห็นถึงพระคุณที่พระองค์ประทานลงมาให้เราตอนนั้น เมื่อครั้งแรกที่เราได้รับความกรุณาจากพระองค์ ครั้งแรกที่เราพบเจอพระองค์ พระองค์ยอมรับเรา โดยไม่ระลึกจดจำถึงความบาปที่เรากระทำ และนั่นเป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำ ให้เราสามารถปลดเปลื้องความผูกมัดของอารมณ์ ปลดโซ่ตรวนในการผูกติด ความโกรธความอาฆาตพยาบาทนั้น ไม่ใช่เพราะคนเหล่านั้นคู่ควรต่อการให้อภัย แต่เพราะว่าตัวเราเองได้ถูกเปลี่ยนแปลงแล้วโดยพระคุณต่างหาก เราได้บังเกิดใหม่ เราได้เป็นผู้ที่พระเจ้ารัก ทั้งที่เราไม่คู่ควรเลย แต่พระองค์ก็ปลดความหลังนั้นไป และรักเราอย่างไร้เงื่อนไข ใช่นะ ที่ความเจ็บปวดนั้นยังไม่สามารถลืมได้ และบาดแผลลึกๆนั้นก็ยังไม่ถูกรักษาให้หาย และบางครั้งก็เกิดการอักเสบขึ้น แต่พระเยซูคริสต์เข้าใจ และพระองค์ก็ไม่เคยขอให้เราทำในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทำเองก่อน พระองค์เข้าใจความรู้สึกนั้น เมื่อคนเข้าใจเราผิด เมื่อคนกลั่นแกล้งเรา เมื่อคนกล่าวหาเราใส่ร้ายป้ายสีเรา ซึ่งก็เกิดกับพระองค์เองถึงขนาดถูกแขวนบนไม้กางเขน ทั้งๆที่พระองค์มาเพื่อจะช่วยให้รอด แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็เลือกที่จะให้อภัย ในหนังสือแมทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบสี่ได้กล่าวว่า ฝ่ายเราบอกท่านแล้วว่าจงรักศัตรูของท่าน จงอวยพรแก่ผู้ที่สาปแช่งท่าน จงทำดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน และจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ปฏิบัติต่อท่านอย่างเหยียดหยามและข่มเหงท่าน และนี่เป็นสิ่งที่ยากมากที่พระองค์ขอ มันง่ายกว่าที่จะรักคนที่เขารักตอบเรา มันง่ายกว่าที่จะใจดีมีเมตตาต่อคนที่มีเมตตา แต่พระองค์องค์พระเยซูคริสต์ขอให้เรายกระดับจิตใจให้สูงขึ้น สามารถรักผู้ที่ไม่น่ารัก ขอให้เราให้อภัยต่อคนที่ไม่น่าจะให้อภัย ขอให้เราอธิษฐานถึงคนที่เขาทำร้ายเรา พระองค์ไม่ได้บอกว่าทำอย่างนั้นแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น แต่เพราะความรักยิ่งใหญ่กว่าความเกลียดต่างหาก และการอธิษฐานยิ่งใหญ่กว่าการรู้สึกขมขื่น หากมาดูความจริงกัน เราจะไม่อยากอธิษฐานให้กับคนที่คนเหล่านั้นที่ทำร้ายเราเลย สิ่งที่เราต้องการคืออยากให้เขาได้รู้สึกถึงความรู้สึกที่เรารู้สึก เราหวังที่จะให้เขาเจ็บเหมือนที่เราเจ็บ เราหวังที่จะให้เขาถูกทำโทษในสิ่งที่เขาทำ ถ้าเราเลือกที่จะถือความขมขื่นนั้นไว้ มันจะกลายเป็นยาพิษที่บั่นทอนเรา แทนที่จะเป็นเขา ความยึดติดกับการที่ให้อภัยไม่ได้จะเหมือนกับการสร้างคุกไว้ในหัวใจ จะไม่มีผลต่อผู้ที่เราไม่ได้ให้อภัย แต่ตัวเราเองต่างหากที่ถูกขังอยู่ในคุกนั้น พระเจ้าจึงขอให้เราปล่อย ไม่ใช่เพราะคนเหล่านั้นคู่ควรกับการถูกให้อภัย ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำมันโอเค แต่พระองค์ไม่ต้องการให้เราเป็นทาสของความทุกข์ทรมาน ถือความเจ็บปวดนั้นไว้เพื่อบั่นทอนชีวิตตัวเอง ในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกได้กล่าวว่า ดุจดังเป็นบุตรที่เชื่อฟัง ขออย่าได้ประพฤติตามราคะตัณหาอย่างที่เกิดจากความโง่เขลาของท่านในกาลก่อน แต่พระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายนั้น บริสุทธิ์ฉันใด ท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์ในบรรดาการประพฤติทุกอย่างด้วยฉันนั้น ดังที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อเรายกชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป เราเป็นคนใหม่ เราไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของความโกรธและการโต้ตอบ การป้องกันตัวเอง เราได้เป็นคนของพระเจ้าแล้ว พระองค์ทรงเรียกเราให้เปลี่ยนชีวิต ให้ยกชีวิตของตัวเองขึ้นให้สูงกว่าที่เคยเป็น ในทางที่เคยเดินในโลกนี้ ขอให้เราเริ่มเดินในความรัก แม้ว่ามันจะยากสักแค่ไหน เราอาจจะถามว่าแล้วจะทำยังไง เราจะสามารถรักคนนั้นที่ทรยศเราได้ยังไง เราจะให้อภัยคนคนนั้นที่ดูเหมือนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองผิดได้ยังไง คำตอบอยู่ในความสว่างของพระเจ้า อยู่ในอำนาจอิทธิฤทธิ์และพระสิริของพระองค์ ในหนังสือแมทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบหกกล่าวว่า ฝ่ายมนุษย์ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้เป็นไปได้ทุกสิ่ง ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเป็นไปไม่ได้ด้วยความสามารถของเราเอง เราคงต้องยึดความโกรธนั้นไปตลอดชีวิต แต่เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเรา พระองค์ได้ให้กำลังเหนือธรรมชาติ ความสามารถเหนือธรรมชาติที่เราไม่เคยทำได้เอง พระองค์ให้ความเข้มแข็งที่จะรัก เมื่อหัวใจของเราเหือดแห้งไม่มีอะไรเหลือ พระองค์ให้ความสงบเมื่อสมองของเรามีแต่ความวุ่นวาย พระองค์ให้ความอบอุ่น ปลอบประโลมใจเมื่อเราเจ็บปวดทุกข์ทรมาน พระองค์สอนเราให้อธิษฐานให้ศัตรู ด้วยหัวใจที่มีเมตตาเห็นอกเห็นใจ เพราะจุดประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ต้องการให้เราถูกเยียวยารักษา พระองค์ต้องการไถ่เราออกมาจากความทุกข์นั้น ในขณะที่เราอธิษฐานให้คนคนนั้นที่ทำให้เราเจ็บ เราไม่ได้บอกว่ามันโอเคที่เขาทำให้เราเจ็บ แต่เราบอกพระเจ้าว่า พระเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ โดยการปล่อยความยึดติดในการถือความโกรธและความเจ็บปวดนี้ไว้ ลูกพร้อมที่จะปล่อยมันและขอยกให้พระองค์ โปรดรักษาเยียวยาหัวใจดวงนี้ และขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในการรักษาเยียวยาผู้นั้นด้วย ความรักนั้นยิ่งใหญ่ ความรักนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ และความรักนั้นคือพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ของเรา หากวันนี้เรากำลังถือความเจ็บปวดนั้นไว้ ภาระในใจที่คนนั้นทำผิดกับเรา ทำร้ายจิตใจเรา ไม่รักษาน้ำใจเรา ขอให้เรานำสิ่งเหล่านั้นมาวางไว้กับพระเจ้า บอกพระองค์ เล่าให้พระองค์ฟัง ซึ่งพระองค์ก็รู้อยู่แล้ว อนุญาตให้พระองค์รับไป อนุญาตให้พระองค์จัดการกับสิ่งเหล่านั้น อนุญาตให้พระองค์เป็นผู้ตัดสิน อนุญาตให้ตัวเองได้พักในการตัดสินของพระองค์ เริ่มเดินอย่างสงบอีกครั้งในความรัก ไม่ได้บอกว่าง่ายนะ แต่บอกว่านั่นเป็นหนทางบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะพวกเขาคู่ควร แต่เป็นเพราะเราระลึกได้ถึงความกรุณาที่พระเจ้าให้เรา มันเป็นทีของเราที่จะให้ต่อ เราเมตตาได้ เรากรุณาได้ เราให้อภัยได้ เราสามารถรักได้ก็เพราะพระองค์ พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำตัวอย่างไว้ให้เราตาม พระองค์เจ็บแทนเรา ปวดแทนเรา ไถ่คนบาปอย่างเรา ทั้งๆที่เราไม่ได้คู่ควรเลย เราได้ทำอะไรตอบแทนให้พระองค์บ้าง ไม่ใช่ว่าพระองค์ขอให้เราทดแทนบุญคุณ สิ่งที่พระองค์ขอให้ทำนั้นก็เพื่อให้ตัวเราเองทุกคนได้มีอิสรภาพ และเพื่อว่าเราจะสะอาดหมดจดบริสุทธิ์เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ มาร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นแสงสว่างที่ไม่เคยริบหรี่ เป็นความสงบที่ไม่เคยสั่นคลอน และเป็นความรักที่ไม่เคยยกเลิกจากลูกทั้งหลายไปเลย ลูกทั้งหลายรู้ว่าพระองค์อยู่ในชีวิตลูก ลูกทั้งหลายขอให้แสงสว่างของพระองค์ เข้าไปในทุกซอกทุกมุมของชีวิตลูก ขอให้แสงสว่างของพระองค์นั้นส่องเข้าไปถึงทุกชีวิตของคนในครอบครัวลูก ขอพระองค์ทรงป้องกันความคิดและอารมณ์ให้อยู่ในทางของพระองค์ ขอให้ลูกสัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดของพระองค์ ขอพระคำของพระองค์ดังก้องอยู่ในใจในสติของลูก ว่าผู้ที่ตัดสินนั้นคือพระองค์ การแก้แค้นหรือลงโทษนั้นไม่ใช่หน้าที่ของลูกเลย ขอให้ใจลูกจำนนอยู่ในทางแห่งความรัก ดังเช่นองค์พระเยซูคริสต์ได้ดำรงและกระทำเป็นตัวอย่าง ลูกยังอยู่ในโลกใบนี้พระองค์ ลูกยังเจอคนคนนั้น หรือคนเหล่านั้นที่ทำให้ลูกเจ็บ ผิดหวังเสียใจ ขอพระองค์ประทานความเข้มแข็งในขณะที่ลูกถูกกระตุ้นในความรู้สึก ขอพระวิญญาณฉุดรั้งและปรับใจลูกให้ทัน ด้วยเสียงกระซิบเตือนใจว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ เชื่อและวางใจ ยกให้และวางใจ เพราะพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสิน ขอพระองค์เตือนย้ำว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าความเกลียดชัง การอธิษฐานยิ่งใหญ่กว่าการตอบโต้ อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ในหนังสือโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบเก้าว่า อย่าทำการแก้แค้น เพราะการแก้แค้นเป็นของพระองค์ และพระองค์จะตอบสนองเอง องค์พระเยซูคริสต์โปรดช่วยให้ลูกได้รักอย่างพระองค์รัก เมื่อลูกเจ็บขอให้ลูกตอบสนองกลับด้วยความอ่อนโยน เมื่อลูกโกรธขอให้ลูกอย่าเก็บความโกรธนั้นนาน องค์พระเจ้าขอพระองค์ปั้นใจลูกใหม่ให้บริสุทธิ์ ลูกไม่ต้องการแค่ทำความดีเท่านั้น แต่ลูกต้องการบริสุทธิ์อย่างพระองค์ และไม่ใช่เพราะลูกทำเอง แต่เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ขัดเกลาชำระล้างให้หมดจด ขอให้ลูกไม่มุ่งหวังแค่ความถูกต้อง แต่ลูกทั้งหลายต้องการความชอบธรรม และเดินอยู่ในพื้นฐานของความรักของพระองค์ พระองค์เรียกลูกให้อธิษฐานให้ศัตรู และผู้คนที่ทำร้ายลูกถึงแม้ว่าจะยาก ถึงแม้ว่าเนื้อหนังนี้จะต่อต้าน แต่ลูกจะเชื่อและเชื่อฟังพระองค์ เพราะพระองค์ทำได้ทุกอย่าง พระองค์ที่อยู่ในลูกจะนำลูกไป พระองค์เป็นผู้ให้ความเข้มแข็ง ให้กำลังใจ ให้ลูกทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ ทำได้ พระเยซูคริสต์โปรดช่วยให้ลูกให้อภัยได้เร็ว และด้วยใจบริสุทธิ์ ขอให้คำอธิษฐานของลูกทั้งหลายต่อผู้ที่ทำร้ายลูกมาจากความจริงใจ ไม่ใช่เป็นแค่คำพูดเรื่อยเปื่อยไปเท่านั้น ขอให้ลูกทั้งหลายเข้าใจอย่างลึกซึ้งในคำว่าพระคุณ องค์พระเยซูคริสต์ได้ให้อภัยผู้ที่ตอกตะปูลงในพระองค์บนไม้กางเขน พระองค์ตรัสคำนั้น พระบิดาให้อภัยพวกเขาด้วย ในขณะที่พระองค์อยู่ในความเจ็บปวดที่สุด แล้วงั้นลูกคือใคร ที่จะยึดการไม่ให้อภัยไว้ต่อผู้อื่น พระองค์ให้อภัยลูกเมื่อลูกหลงอยู่ในความบาป พระองค์กรุณาลูกเมื่อลูกไม่ได้คู่ควรเลย พระองค์ทรงมีเมตตาในขณะที่ลูกวิ่งหนีพระองค์เมื่อก่อนนี้ และถ้าพระองค์ยังรักลูกได้ถึงขนาดนี้ ลูกทั้งหลายก็ควรจะสามารถส่งความรักนั้นต่อผู้อื่นได้ ถึงแม้ว่ามันจะยากสักแค่ไหน พระบิดาเจ้า ขอพระองค์นำทางให้ลูกใช้ชีวิตอยู่ในความรัก ความรักนั้นเช่นที่พระองค์กล่าวไว้ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงเจ็ด พระองค์บอกไว้ว่า ความรักนั้นคือการอดทน ความรักนั้นไม่อิจฉา ความรักนั้นไม่โอ้อวดอวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่ทำสิ่งที่ไม่บังควร ไม่คิดเห็นแก่ตัวแต่ฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีในความชั่วช้า แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ไม่แคะคุ้ยเขี่ยความผิดของเขา และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และเพียรทนเอาทุกอย่าง นั่นเป็นความรักที่ลูกต้องการพระองค์ ลูกต้องการแจกจ่ายแบ่งปันความรักนั้น ลูกต้องการมีใจนอบน้อมถ่อมตน มีความอ่อนโยน ถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากที่จะทำได้ก็ตาม ขอองค์พระวิญญาณค้นหาในตัวลูก หากลูกยังมีความอิจฉาริษยา มีรากขมขื่นในใจ ยังมีหัวใจที่แข็งกระด้างที่ไม่ให้อภัย ขอพระองค์ทรงเปิดเผยให้ลูกด้วย ลูกขออธิษฐานและวิงวอนขอความช่วยเหลือต่อพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน หากผู้ฟังทั้งหลายได้รับการหนุนใจ การเติบโตในพระคำและถ้อยคำหนุนใจนี้ และรับคำอธิษฐานนี้ ให้พิมพ์เอเมนลงไปในคอมเมนต์ เป็นลักษณะของการตอบรับ และหากใครที่ต้องการให้อธิษฐานเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็สามารถลงไว้ในคอมเมนต์ได้ เราจะตอบคำอธิษฐานให้ ขอพระพรและการทรงนำอยู่กับเราทุกคน